หนูกินอะไรคะ
จ้ะ
กินมะม่วงด้วยเหรอคะ
กินมะม่วงด้วย
อ้าวใครเข้าพากินมะม่วงใส่กับลูกชิ้นคะ
หนู
หนูเหรอคะ โอ้โห กัดค่ะกัด กัดลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นด้วย กินมะม่วงแล้วก็กินลูกชิ้นเหรอคะ
กินลูกชิ้นค่ะ
โอ้ย สวยจังเลยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อ จูเนียร์
จูเนียร์ หนูดื้อไหม หนูดื้อไหมคะ ไหน อุ้ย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  อุ้ย หลุดเลยค่ะ
เอาเลย
เอามาเชียบใหม่หน่อยค่ะ เสียบใหม่ค่ะ เสียบแทงแทงเข้าไป แทง เอาไม่โดน แทงค่ะแทง แทงค่ะ โดนไหม เอาโดนมือแม่ เอา มันไม่โดนลูกชิ้นค่ะ มันโดนมือแม่เอาเสียบ เสียบ เอาได้แล้วค่ะ เอาทำไมมันห้อยตองแต่งแบบนั้นน่ะ โอ้ยยังไม่กินมะม่วงใส่เลย โอ้ล้นตึงอีกแล้ว
เอาเล่น
ไม่ทิ้งค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอา อนุจะถือเอาเหรอคะนี่อ่ะถือเอาถ้างั้นถือเอาค่ะ มันเป็นอะไรคะ
เปรี้ยว
<laughs> หนูกินมะม่วงแล้วก็ กินลูกชิ้นเหรอคะ
ลูกชิ้นค่ะ
มันก็เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวหรอก
โอ้ยไม่เปรี้ยวหรอก <laughs> อ้าปากดูสิ ว้าย <laughs> โอ้ย มีลูกชิ้นกับมีมะม่วงอยู่ด้วยกัน มันอร่อยไหมคะ อุ้ยเอามะม่วงอีกแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเปรี้ยวไหม โอ้โอ้โอ้ ยังเคี้ยวไม่หมดค่ะเคี้ยวให้หมดก่อน เนี่ยมันเปรี้ยวค่ะมันเปรี้ยว <laughs> โอ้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  โอ้โอ้โอ้เอานิดเดียวค่ะแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่ง โอ้ย โอ้ยกินคำใหญ่เฮ้ยเปรี้ยวเว้ย อุ้ยกินลูกชิ้นเข้าไปแล้ว โอ้ยเต็มปากเลยค่ะเดี๋ยวมันจะเคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวดีๆค่ะเคี้ยวดีๆ
แม่จ๋าอยากดูจิม
อ๋อไอติมกินไม่ได้ค่ะ คนเป็นขี้มูก ยายบอกว่าห้ามกินไอติมนะไม่ขายให้ ยายบอกว่า ถ้าใครเป็นขี้มูกนี่ห้ามกินไอติมนะคะ เพราะว่าไอติมมันเย็น มันหนาวทำให้ขี้มูกออก ให้หายก่อนค่อยมากินนะ ยายบอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมากินใหม่นะคะ โอเคไหม
อ๋อ
อาปากชี้ ว้าย ว้ายมะม่วงเต็มปาก ว้าย เอาเคี้ยวเคี้ยวอุ๊ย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 อะไรติดปากอุ๊ยอุ๊ยอะไรมันตกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อะไรมันตกมาอยู่ตรงเนี้ยเอาเอาเอา เอาเอาเอาอะไรมันตกมาอยู่นี่ อุ้ย ไหนอาปากชี้กลืนหรือยังยังไม่กลืนเลยค่ะเนี่ยอย่าทำสิมันจะสกปรกค่ะ มันจะเปื้อนรถ กินดีๆสิลูก โอ้ยยังไม่กลืนเลยค่ะเอามะม่วงเข้าไปทำไมล่ะลูกพ่อก่อนเนี่ยเนี่ยยังไม่กลืนกินคำใหญ่เกิน อะไรคะ
พ่อจ๋าไปแล้วจะจัง
ยัง พ่อจ๋าซ่อมเครื่องอยู่
พ่อจ๋าอยู่ไหน
ไม่เห็น บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ หนูชื่ออะไรนะคะ
คือจูเนียร์
หนูชื่อจูเนียร์เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
แม่จ๋าอยากกินไอติม
หิวไอติมไม่ได้ค่ะ เป็นขี้มูก